ซื้อเบรกที่เราเนี่ยนะครับ ลูกค้าสามารถเลือกอะไรได้บ้างนะครับ กราบสวัสดีครับ พบกับพวกเราอีกแล้วนะครับ กับ YouTube KTP กลาดนั่นเองนะครับ วันนี้เราจะมาตอบข้อสงสัยเนาะว่าซื้อเบรกที่เราเนี่ยนะครับ ลูกค้าสามารถเลือกอะไรได้บ้างนะครับ อันดับแรกนะครับ เราต้องบอกก่อนว่าเราต้องสอบถามลูกค้านะครับ ว่าลูกค้าใช้รถอะไร ล้อขอบเท่าไหร่ งบเท่าไหร่นะครับ แล้วอยากได้ประมาณแบบไหนนะครับ เราจะ ตีต่างไว้ว่าลูกค้าขับ Honda Civic แล้วกัน 1 คัน นะครับ ลูกค้าออกรถ Civic มา เปลี่ยนล้อมาแล้วเป็นขอบ 18 นิ้วนะครับ มาตรฐานเลยนะครับ มาเลือกเบรกที่เรานะครับ เรา จะได้อะไรกลับไปบ้างนะครับ คลิปนี้มีคำตอบ อันดับแรกนะครับ ลูกค้าเลือกเป็นเบรก Brembo Cayenne แล้วกัน เนาะเป็นเบรก Brembo Cayenne นะครับ ต้องบอกก่อน Brembo Cayenne เนี่ย ปั๊มตัวนี้จะเป็นปั๊มมือ2นะครับ เป็นปั๊มมือ2แท้นะทุกคนแล้วเราก็เอามาทำการ รีวิวมาใหม่นะครับ ก็คือการ เช็คทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น หัวไล่น้ำมันเบรกนะครับ แป๊บน้ำมันนะครับ ซีลต่างๆของคาลิปเปอร์นะครับ รวมถึงลูกสูบของคาลิปเปอร์นะครับ เราก็จะทำการรีวิวให้ใหม่นะครับ สิ่งที่ลูกค้าจะได้ก็คือ 1 นะครับ ปั๊มบอกไปแล้วว่าเป็นปั๊มมือ2นะครับผ้าเบรกใหม่ จานฮับใหม่นะครับ จานเป็นของ Brembo แท้นะครับ ที่ลูกค้าต้องมาเลือกเลยนะครับ ที่ต้องมีที่ต้องเลือกเลย 1 คือสีปั๊ม นะครับ เฉดสีเนี่ยเรามีให้เลือกเลยหลากหลายมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีด้าน นะครับ สีมันสีเงานะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีแนวสว่างเนาะหรือไม่ก็เป็นแนวคุมโทนเทาๆแล้วกันนะครับ ประมาณนี้ ลูกค้าเลือกสีปั๊มเสร็จปุ๊บต่อมาก็จะเป็นโลโก้นะครับ โลโก้ที่เห็น2ตัวนี้ มันจะไม่เหมือนกันเห็นไหมทุกคน นะครับ โลโก้ตัวนี้จะไม่เหมือนกัน ลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับ ว่าอยากได้เป็นโลโก้แบบไหนนะครับ2ตัวนี้ นะครับ อย่าง2ตัวอย่างนะที่ผมยกขึ้นมาเนี่ย จะเป็นสีด้าน กับสีเงา นะครับ และต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของจานนะครับ จานเนี่ย ของเรานะครับจะเป็นจาน Brembo นะครับ เอามาทำ เราจะมาเลือกที่ตัวจานก่อนละกัน ตัวจานเนี่ยจะเป็นจาน2ชั้นนะครับ เป็นอย่างนี้เห็นไหม จะมีครีบระบายความร้อนนะครับ นะครับ ลูกค้าต้องเลือกเลยที่ลูกค้าต้องเลือกเลยนะครับคือลายของจาน นะครับลายของจานเนี่ย เราไม่จำกัดนะครับว่าลูกค้าอยากได้ลายประมาณไหนนะครับลูกค้าอยากได้เป็นเจาะรู เจาะร่องเจาะด้วยเจาะด้วยหรือจะเป็นลายลวดลายอย่างนี้นะครับเป็นอันนี้เขาเรียกว่าลายจานไทป์ 3นะหรือว่าลูกค้าอยากได้เป็น ลายอื่นๆเซาะโค้งหรือว่าลูกค้ามีลายได้มาจากตาม Facebook YouTube หรือว่า Instagram ของต่างประเทศบ้างจากเพื่อนบ้างอะไรอย่างนี้ก็ส่งมาให้ทางร้านเราได้นะครับทางร้านเราสามารถจัดให้ได้นะครับต่อมา ในส่วนของฮับนะครับฮับของเราทำมาจากอลูมิเนียมอลลอย นะครับ จะเป็นแบบนี้เลยนะครับสี เราทำเป็นสีอโนไดซ์นะครับไม่ใช่การพ่นสีนะทุกคน ปกติแล้วนะครับตาม basic พื้นฐานของร้านเราเลยนะครับราคาเริ่มต้นเนี่ยลูกค้าจะได้เป็นบ๊อบบินกลมบ๊อบบินกลมนะครับเดี๋ยวให้ตากล้อง insert ให้ดูว่าใส่แล้วติดตั้งแล้วจะเป็นประมาณไหนนะครับบ๊อบบินกลมเนี่ยจะเป็น basic ของทางร้านเลยนะครับ แต่ลูกค้าก็สามารถ add on หรือเพิ่มเติมมาได้ก็คืออาจจะเป็น bobbin head นะครับซึ่งขายดีมากนะครับลูกค้าส่วนใหญ่ชอบเพราะว่ามันดูสวยกับอีกบ๊อบบินหนึ่งก็เป็น bobbin N-Red นะครับที่ทางร้านเราก็มีจำหน่ายเหมือนกัน นะครับ สองตัวนี้ที่ผมกล่าวไปข้างต้นก็คือ bobbin H กับ bobbin N-Red นะครับลูกค้าต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นการ add on เข้ามานะครับต่อมาลวดลายของ hub นะครับลวดลายของ hub ลูกค้าก็สามารถเลือกได้อีกว่า อยากได้แบบไหนนะครับอย่างเนี้ยเขาเรียกว่าการเว้าพระอาทิตย์ นะครับเป็นการเว้า hub ผมเรียกว่าทรงพระอาทิตย์เนาะมันเหมือนพระอาทิตย์นะครับหรือช่างเขาชอบเรียกกันว่าทรงดอกทานตะวัน กับอันนี้ก็เป็น เว้าเหมือนกัน นะครับจะเป็นการกัดลงไปนะครับให้มันเป็นมิติเนาะ นะครับลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับว่าจะเอาแบบไหนจะได้แบบเป็นกลมๆไม่ต้องเว้าไม่ต้องเซาะเลยลูกค้าก็สามารถบอกเราได้นะครับว่าอยากได้ทรงแบบไหน นะครับสีฮับนะครับสีอโนไดซ์ลูกค้าสามารถเลือกได้เหมือนกันนะครับทางร้านเรามีเฉดสีให้เลือกเช่นเดียวกันนะครับว่า ลูกค้าอยากได้แบบไหนแต่ถ้าลูกค้าคิดไม่ออกนะครับเราก็จะมีการ config ให้ได้เนาะว่าสมมติลูกค้าเลือกปั๊มสีนี้ครับกลางสีนี้ลายจานลายนี้ออกมาจะเป็นแบบไหนนะครับทางเรามีบริการทำให้เนาะ ต่อมา ก็จะเป็นในเรื่องของสายเบรก นะครับราคาที่บอกข้างต้นไปเนี่ยส่วนใหญ่จะบวกสายเบรกไว้ให้อยู่แล้วนะครับเพราะว่า สายเบรกจะเป็นสายเบรกแบบถักของเฮลนะครับ เป็น คุณภาพสูงนะครับ ใส่แล้วจบแน่นอนไม่มีปัญหาการแตกปริบวมแน่นอนนะครับ ข้อดีของมันเนี่ย ถ้าเราใส่ไปแล้วอะ การเหยียบเบรกเนี่ยมันจะกระชับนะครับ มันจะตึง นะครับ โดยปกติเนี่ยสายเบรกที่ให้มากับรถจะเป็นแบบยางเนาะ เวลาเราเหยียบไปสุดแล้วมันสามารถเหยียบได้อีกนะครับ เพราะว่ายางมันสามารถยืดหยุ่นได้เนาะแต่ถ้าใส่ของเฮลไปนะครับ ที่ทางร้านมีจำหน่ายก็ การเบรกก็จะกระชับขึ้นแน่นอนนะครับ และ สุดท้ายก็จะเป็นขาเบรกนะครับ ขาเบรกเราก็ทำมาจากอลูมิเนียมอลลอยเช่นเดียวกันนะครับ รูปทรงก็จะเป็นแบบนี้เนาะ หลายคนถามว่าโอ้ทำไมมัน สวยคมมีเหลี่ยมอะไรอย่างนี้นะครับ ขาเบรกของเรานะครับทำการขึ้นมาจากอลลอยอลูมิเนียมนะครับ และใช้เครื่อง CNC เป็นตัวการ จัดสรรขึ้นมานะครับ ต่อมาในเรื่องของผ้าเบรกนะครับ ผ้าเบรกนะครับ เราจะให้เป็นผ้าเบรกใหม่แน่นอน 100% นะครับ เป็นผ้าเบรกแบมโบ้แท้นะครับ ไม่ใช่ ผ้าเบรกมือสองหรือว่าเป็นผ้าเบรกติดปั๊มมาเนาะ ผ้าเบรกเราก็จะเป็นแบมโบ้ตัวนี้นะครับ แบมโบ้หลังดำนะครับ เป็นผ้าเบรกใหม่ 100% นั่นเองนะครับ ถามว่ายี่ห้ออื่นมีไหมมีนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Nexter นะครับ สีแดง สีเขียวนะครับ ทางร้านเราก็มีจำหน่ายเนาะ อันนี้ก็เป็นเบื้องต้น ถ้าจะใส่ยี่ห้ออื่นหรือว่าจะ เปลี่ยนอะไรอย่างนี้ก็สามารถแจ้งทางร้านได้นะครับ ทางร้านก็มี ตัวเสริมให้เหมือนกันครับ แต่ก็เราก็มาคุยกันราคากันที่หน้าร้านเนาะว่าต้องเพิ่มเท่าไหร่ลดเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะครับ น้ำมันเบรก ที่เราใช้จะเป็นตัว เฟอร์โรโดเนาะทุกคน จะเป็นตัวนี้เลยนะครับ .C 1 ลิตรนะครับ โดยปกติแล้วการติดตั้งเบรกของเราจะไล่น้ำมันเบรกอยู่ประมาณ ครึ่งลิตรถึง 1 ลิตรนะครับ แล้วก็ตอบคำถามทำไมถึงทำนาน ก็ต้องบอกงี้นะครับ เบรกของเราเป็นเบรก custom เนาะทุกคน ไม่ว่าจะยังไง เราก็ต้อง ขึ้นเอง 100% นะครับ หลังร้านเราจะมีทั้งเครื่องกลึงทั้งเครื่อง milling ทั้งเครื่อง CNC อยู่หลังร้านเนาะ งานมันค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ process เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเยอะ เรา พยายามจะให้ผิดพลาดน้อยที่สุดนะครับ เพราะว่า ถ้าเกิดผิดพลาดขึ้นมาเราเสียหลายอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็น เวลานะครับ เสียทั้งตัววัตถุดิบนะครับ แล้วก็เสียทั้งเงินนะครับ ที่เราต้องเสียเพราะว่าถ้ากรณีที่ผิดแล้วมันไม่สามารถแก้ไขได้ ของพวกนี้ก็ต้องถูกทิ้งไปนะครับ ไม่สามารถกลับมาใช้ได้นะครับ ระยะการติดตั้งเบรกการทำเบรกของเราเนี่ย จะใช้เวลาตอนนี้อยู่ 15 วันถึง 1 เดือนนะครับ ติดตั้งเบรกเนี่ยคู่ละประมาณ 2 ชั่วโมง นะครับ ประมาณนี้เนาะเพราะว่าเราก็รีบนะครับ ลูกค้าทุกคนก็อยากใส่เบรกเนาะเราก็เข้าใจว่าทุกคนอยากใส่เบรกหล่อๆไปงานแต่งรถบ้างไปงาน meeting คุยกับเพื่อนฝูงอะไรอย่างนี้บ้างนะครับ แต่ก็เราก็พยายามจะรีบนะครับ อย่างที่เราก็รู้เนาะในการที่เรารีบมากๆเร่งมากๆอย่างเงี้ยครับแล้วเป็น บางอย่างเราต้องใช้คนทำอย่างเงี้ยโอกาสที่จะมี human error ก็มีโอกาสนะครับ แต่เราก็เช็คทุกชุด นะครับ ตัวเลขทุกอย่างเราเป๊ะแน่นอนนะครับ ปั๊มเบรกจานเบรกเรามีรับประกันให้นะครับ มีเสียงเบรกดังเบรกตัด ทางร้านเรายินดีให้บริการนะครับ ส่วน ใครไปติดตั้งมาจากที่อื่น หรือ ติดตั้งมานานแล้วแล้วอยากให้เรา maintenance ให้ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนผ้าเบรก เปลี่ยนจานเบรกเปลี่ยนฮับนะครับ ทางร้านเราก็ยินดีให้บริการเนาะนะครับทำขาเบรกใหม่ใส่สายถักนะครับทำสีคาลิปเปอร์ เจียจานเจาะลายจานทำลายจานอย่างนี้ เรายินดีให้บริการนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ก็ใครมีข้อสงสัยเนาะก็สามารถสอบถามมาทางเพจได้เลยนะครับ เรายินดีให้บริการ ร้านเปิด 10 โมงเช้าถึง 1 ทุ่มนะครับ ก็ หรือว่าถ้าใครด่วนอยากได้คำตอบเร็วที่สุดก็ติดต่อทางเบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวให้พี่ตากล้องเขาเพิ่มไปให้ ไม่มีอะไรแล้วเนาะ ครบแล้ว หรือจะเอาอีกไม่มีอะไรแล้วล่ะนะครับอ๋อ ที่ร้านเราไม่มีของปลอมนะครับ <laughs> ที่ร้านเราแท้ 100%นะครับ ถ้าไม่แท้เรายินดีคืนเงินนะ เราคงไม่เอา ของไม่ดีใส่ให้ลูกค้าหรอกเนาะใจเขาใจเรานะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว เราต้องไปทำอย่างอื่นอีกเยอะมากนะครับ งานเยอะมาก สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ถ้าวาจาอะไรผิดพลาดฟังแล้วเคืองหูก็ขอกราบอภัยนะครับ และขอลาไปก่อน สวัสดีครับ